ครับ
ความรัก
แบบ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 
โอ้โห
รักการเรียน
ตอบได้สร้างภาพดีมาก ความรักคือการเรียน
โอ้
โอ
ความรักคือ้การ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ย
เขาอยากจะบอกว่าพระอาจารย์ครับ
เขาเป็นเด็กเขาเป็นเด็กประจำพวกนี้เป็นโรงเรียนที่ไม่ยอมโต
ทำไม
เด็กประจำ
อ๋อเขาลูกศิษย์จะบอกว่า
เอา
อ๋อเด็กประจำเด็กประจำ
ครับผม
ลูกศิษย์จะบอกว่าความรักคือการเรียนรู้นั่นเองอ่า
ครับ โอ้เหรอ
นี่แปลแปลถูกต้องนะถูกต้อง
ใช่
ตายจริงพี่แก่แล้วเนี่ย
แล้วแหละชอบใจแล้ว
ครับ
ความรักเปรียบเสมือนผีครับรู้ว่ามีแต่มองไม่เห็น
โอ้โห
ยก ยกเว้นริวจิตสัมผัสและเจนญาณทิพย์อาจมองเห็นได้ เจนสัมผัสได้ถึงความรักที่อยู่รอบตัวเจนแล้วพี่ริวล่ะคะเรื่องความรักเป็นยังไงครับพี่ริวเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง <laughs> ริวจะยุ่งแค่เรื่องของวิญญาณเท่านั้น
โอ้โห
ความรักเหมือนอะไรครับอาจารย์โตโต้
ความรักก็เปรียบเสมือนแท็กซี่ปฏิเสธทุกทีทั้งที่ยังว่าง
ความรักเหมือนอะไรครับ
ความรักของผมเลยครับคิดว่าเหมือนในห้องประชุมแห่ง
เอาไม่ต้องไม่ต้องของผมสิ ความรักทั่วไปนี่แหละ
เอาทั่วไปนะ
ความรักเหมือนอะไร
เหมือนน่าจะเหมือนน่าจะเหมือนความมืด
ฮะ
เพราะว่าที่นี่ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้เพราะว่าพวกเราคือแสงสว่างของพระจันทร์
โอ้
ได้แค่นี้แหละครับผมได้แค่นี้ครับ
น้ำเน่ามากเลย ความรักเปรียบเสมือนตดแม้ไม่เห็นด้วยตาแต่คุณก็รู้ว่ามันมีอยู่จริง ความรักเข้มข้นเหม็นเข้าคอเลย
ความรักก็เปรียบเสมือนแม่ตีเจ็บกี่ทีก็ไม่รู้จักจำ
อืม
เคยโดนแม่ตีไหมลูก
ประจำเนี่ยประจำ
เวลาแม่ตีเราเจ็บเราจะร้องไง